เราสามารถเปลี่ยนหน้าสิวแบบเนี้ยให้กลายเป็นหน้าเนียนแบบนี้นะครับ เป็นแบบหน้าเนียนที่มี detail ด้วยนะ ภายในไม่เกิน สามสิบ วินาทีด้วยโปรแกรม Photoshop ครับ สวัสดีครับทุกคนก๊อฟครับกอล์ฟมาเยือนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการปรับผิวคนนะ หลายๆคนอาจจะเคยใช้พวกแบบแอปจีนอะไรเงี้ยนะ มันช่วยให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนนะ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดของมันอยู่ก็คือ เวลาเราเอารูปมาขยายอะไรเงี้ยรายละเอียดของผิวจะไม่เหลือแล้ว มันจะมีความเนียนแต่แบบเฉพาะที่เราสามารถดูในไซส์เท่ามือถือได้อะหรือว่าแบบไซส์ Facebook อะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราต้องการเอารูปไปใช้จริงจังอะการ retouch ด้วยมือถืออะบางทีมันไม่พอนะ รูปไหนที่เราอยาก retouch จริงจังอะเราอยากให้เห็นแบบรอยผิวที่มันดูสมจริงนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น Photoshop จะดีกว่านะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาบอกเทคนิคนั้นกัน แต่ก่อนอื่นนะฮะต้องขอพูดถึงสปอนเซอร์ของเรากันก่อน นั่นก็คือ เอช พี Spectre นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับบนแพลตฟอร์ม Intel Evo นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่า Intel Evo เนี่ยคืออะไร มันคือมาตรฐานของ Intel นะครับที่จะใช้กำหนดว่าโน้ตบุ๊กตัวไหนเนี่ย Intel ให้ผ่านมาตรฐานของเขานะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับใช้ ซี พี ยู Intel รุ่นใหม่ล่าสุดเลย Gen สิบเอ็ด Core ไอ ห้า ขึ้นไป มาพร้อมกราฟิกในตัวนะครับ ชื่อ Intel Iris เอ็กซ์ อี ระบบ Fast Charge นะครับ จุดเด่นใน Gen สิบเอ็ด นะครับจะมีเทคโนโลยีล้ำๆเพียบเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยมีระบบ Intel ดี แอล Boost คือมีตัว เอ ไอ เนี่ยช่วยเร่งการประมวลผลนะครับ ยิ่งเอามาทำงานกับพวกโปรแกรมอย่าง Adobe Photoshop เนี่ยทำงานได้ดีสะอาดขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะครับการมีกราฟิกอย่างตัว Intel Iris เอ็กซ์ อี เนี่ยก็ตอบโจทย์ด้าน Entertainment นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีตัว Intel Quick Sync นะครับ ตัวเนี้ยอันนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่จะไปใช้ live stream ตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็ช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับด้านการเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ารองรับตัว Thunderbolt สี่ แล้วก็ Wi-Fi หก ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาซื้อโน้ตบุ๊กนะครับก็อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ Intel Evo ด้วยนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ วิธีแรกๆสุดในการทำ Photoshop แต่ก่อนนะเราก็ต้องมาซูมใช่ป่ะแล้วก็ดูสิวอะว่าแบบมันมีตรงไหนเราก็ใช้วิธีการเลือกพวกแบบ healing brush นะในการเอามาสแตมป์หน้าคนใช่ป่ะเนี่ยเลือก spot healing brush กดตัว J นะครับ อันนี้เป็นวิธีดั้งเดิมนะ คลิก แล้วก็เราจิ้มตรงไหนอะจิ้มเฉพาะรอยสิวใช่ป่ะสิวก็จะหายนะเห็นป่ะมันจะเป็นการค่อยๆลบแผลข้อดีคือนี้เราจะค่อนข้างกำหนดได้เลยว่าเราจะอยากเอาอยากให้อะไรหายอะไรอยู่นะพวกรอยสิวที่มันชัดๆเนี่ยก็ลบออกได้หมดเลยนะอาจจะต้องเสียเวลาคลิกๆหน่อยนะเพราะว่าตามจำนวนสิวของหน้าคนที่เราทำมาแหละแต่แบบไอ้พวกรอยที่มันแบบเป็นรอยย่นอะไรเงี้ยนะมันจะหายไปหมดด้วยเลยอ่ะบางทีมันทำให้ไม่สมจริงตรงนี้นี่แหละอ่ะสมมติว่า Spot Healing Brush ได้ประมาณนี้ละอ่ะเดี๋ยวให้ดู before after นะครับอันนี้คือ after ส่วนอันนี้ before พวกรอยพวกอะไรเนี่ยถ้าสังเกตมันจะหายไปหมดด้วยเลยไอ้พวก area ที่มันเป็นแบบใกล้ๆหนวดจะต้อง retouch กันยากนิดนึง วิธีแรกวิธีคลาสสิกแบบนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ Photoshop ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีฟังก์ชันใหม่นะ Neural Filter ตัวเนี้ยมันจะเป็นใช้ เอ ไอ ประมวลผลนะในการกำจัดสิวอะคือตัวเนี้ย เอ ไอ ก็จะใช้การประมวลผลแบบแยกชั้นความถี่นะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าผิวเนี่ยตรงไหนมันเป็นรอยสิวนะแล้วก็ทำการลบนะมันทำให้ผิวเนี่ยดูเนียนแล้วก็ดูสมจริงมากๆนะครับมันมีเฉพาะเวอร์ชันใหม่นะทุกคนก็ไปโหลดตัว สองพันยี่สิบเอ็ด มานะอย่าลืมอัปเดตกันด้วย เข้าไปตรงนี้ครับฟิลเตอร์เลือก Neural Filter นะจะเป็นระบบที่ใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลนะ มันจะคิดวิเคราะห์เลยนะว่าผิวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองดู อันที่ work มากๆเลยเนี่ยคืออันนี้ Skin Smoothing นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลย มันจะเป็นหลักการเดียวกับการที่เขาเรียกว่า frequency separation นะเป็นการแยกชั้นความถี่อ่ะ มันจะประมวลผลแล้วก็แยกชั้นผิวที่มันไม่ดีออกไปได้อะคือคือฉลาดมาก เอ ไอ คือมันจะมีให้เลือกตรงเบลอกับ smoothness นะ ลองปรับปรับดูนะครับ ตรงเบลอเนี่ยก็จะเป็นระดับความเบลอนะ ว่าแบบมันจะเอารอยผิวเนี่ยให้เบลอสักเลเวลเท่าไหร่นะหรือว่าเราเอาเบอร์หกสิบกว่าเนี่ยมันก็จะรอยใหญ่ๆก็จะหายมากขึ้นนะ ผมก็จะเซตไปประมาณเนี้ยห้าสิบหกสิบนี่แหละ คลิกโอเคเนี่ยเดี๋ยวให้ดู before after นะครับ ข้อดีคือแบบตรงที่มันเป็นแบบลบยากๆ อย่างตรงที่มันเป็นเคราเห็นป่ะที่มีรอยแดงด้วยอ่ะมันถูกลบไปแบบแนบเนียนมากๆเลยนะ โดยที่ขนยังอยู่อ่ะ คือมันสุดยอดมาก ข้อดีของการที่เราทำแบบสอง layer ไว้อะมี before after ใช่ปะอะไรที่เราอยากให้มัน detail ยังอยู่อ่ะ เราสามารถใช้กดตรงนี้นะครับ ล่างขวาตรงเนี้ย มันจะเป็น layer mask ใช่ปะเราระบายอะไรที่มันเป็นสีขาวเราสามารถดึง detail เก่าๆ ของรูปก่อนหน้ามาคืนได้ด้วยนะ เช่นผมระบายตรงนี้กรอบหน้านี่อยากให้มันแบบเข้มๆเหมือนเดิม สิวก็จะโผล่มาคืนนะ ปรับเป็นบัตรสีขาวก่อนเนี่ยระบายไปเห็นปะอะไรที่เราระบายมันก็จะกลับมานะ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้ตรงแบบพวกขอบจมูกรูจมูกเนี่ยให้มันเป็นสีแบบเงาเข้มๆนะเราก็ระบายพวกตาพวกอะไรที่เราไม่ต้องการให้ให้ฟิลเตอร์เนี่ยมันทำงานนะ มันจะได้ไม่ดูฟุ้งนะไม่ไม่ดูหลอก แต่มันก็มีข้อจำกัดของของฟิลเตอร์นี้อยู่นะ คือบริเวณที่มันไม่ใช่หน้าเนี่ย ไม่สามารถลบสิวได้เลยอะแบบพวกคอพวกอะไรเงี้ยก็จะไม่โดนเอฟเฟกต์ไปด้วยแล้วเราก็จำเป็นต้องใช้เทคนิคเดิมเทคนิคแรกนะครับในการลบสิวอ่ะ ก็คือการเข้าไปที่ Spot Healing Brush นะ แล้วก็ค่อยๆแต้มเอา ก็ใช้ สอง วิธีผสมผสานกันนะ เพื่อ result ที่ดีที่สุดนะครับ นอกจากฟิลเตอร์ตัวที่มันแบบทำหน้าเนียนแบบสุดๆ อย่างเงี้ยแล้วนะ มันยังมี Neural Filter อื่นๆ ที่เกี่ยวกับใบหน้าด้วยนะ ที่เราเคยพูดไปแล้วเลยเราจะมาพูดกันอีกรอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าฟังก์ชันหน้าเนี่ยมีอะไรใหม่ๆมาบ้าง ในตัวนี้ Smart Portrait เราสามารถแบบเพิ่มเพิ่มความสุขให้ให้คนนี้ได้นะครับ หน้าเครียดๆใช่ป่ะทำให้ยิ้มได้อะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้ยิ้มตอนแรกไม่ได้อาปากด้วยซ้ำอ่ะ หรือว่าเขาจะแบบทำตกใจด้วยนะเซอร์ไพรส์ได้ด้วย ตกใจมันก็จะแบบทำให้ตาโตละมั้ง ตัวนี้จะเป็นการส่งไฟล์ไปบนคลาวด์นะ เพื่อประมวลผลกับ Photoshop นะครับ จบคลิปนี้นะครับทุกคนก็ขอขอบคุณ Intel นะฮะที่สนับสนุนคลิปนี้นะ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ